ช่วงที่สาม Campus and City Tour by แพทยสมาคมแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับตรงกับวันสงกรานต์พอดีเลยผมพาท่านผู้ชมมายังชุมชนเคหะคลองเก้าหลังจากที่เราทำ เอ็ม โอ ยู ต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าที่ เขตคลองสามวากันแล้ววันนี้เราแยกย่อยลงไปอีกครับเป็นพลุดาวกระจายมายังแขวงคลองสามวาตะวันออกมาทำ เอ็ม โอ ยู กับชุมชนต่างๆที่เข้าร่วมในวันนี้ สิบสี่ ชุมชนครับและแน่นอนครับวันนี้วันสงกรานต์ครับเราก็เลยมาสนุก ในวันสงกรานต์ด้วยกันทั้งคุณหมอทั้งประธานอสสเขตคลองสามวาและทางเคหะชุมชนคลองเก้าพร้อมไหมวันนี้วันสงกรานต์
พร้อมค่ะ
อ่ะพร้อมวันนี้เรารื่นเริงเถลิงศกสงกรานต์กันเลยครับ
เชิญน้องขึ้นวิมานรับฟ้าสงกรานต์กันกับพี่ปะไร ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญควันเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเพรียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
ครับแล้วก็วันนี้ครับทางเจ้าบ้านเลยนะครับประธานชุมชนเคหะคลองเก้า
สวัสดีครับ ครับ
พร้อมไหมที่จะลุยกับบุหรี่ไฟฟ้า
พร้อมครับจริงๆแล้วเนี่ยทางชุมชนเคหะของเก้าเองเนี่ยนะครับก็มีการรณรงค์อยู่แล้วนะครับก็คือมีการติดป้ายนะครับแล้วก็มีเสียงตามสายนะครับเป็นเรื่องพิษภัยบุหรี่ไฟฟ้ารวมไปถึงโทษของบุหรี่ไฟฟ้าสิ่งที่สำคัญเนี่ยผมเป็นห่วงมากที่สุดคือ เยาวชนเด็กนะครับเพราะเด็กพวกนี้ไม่ค่อยรู้เรื่องพิษภัยเพราะบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยเป็นอันตรายมากบุหรี่หนึ่งมวนของ บุหรี่ไฟฟ้านะครับเท่ากับบุหรี่จริงยี่สิบมวนเลยอันนี้ผมให้ให้ความรู้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับบุหรี่ไฟฟ้าเสมอเลยนะครับเพราะว่ามันนำไปสู่เรื่องเกี่ยวกับเพราะว่าเดี๋ยวนี้บุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันเข้าง่ายเข้ากับเยาวชนได้ง่ายเพราะว่าบุหรี่ไฟฟ้าเป็นรูปแบบรูปแบบใหม่เป็นรูปแบบเกี่ยวกับตุ๊กตาเป็นรูปแบบเกี่ยวกับ เอ่อของเด็กเล่นนะครับเด็กๆไม่รู้คิดว่ามันหอมอร่อยดูดแล้วก็ เท่จริงๆแล้วมันอันตรายมากสูงมากมันส่งผลกระทบเป็นมะเร็งปอดได้อันนี้เด็กๆเขาไม่รู้อันนี้สิ่งที่สิ่งสิ่งที่สำคัญที่สุดเนี่ยผมอยากให้พี่น้องที่อยู่ในชุมชนเคหะคลองเก้าเนี่ยตระหนักถึงเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าและรวมไปถึงเรื่องให้พี่น้องที่เป็นอาสาสมัครอสสชุมชนที่ที่อยู่ในชุมชนเราเนี่ยเขาผลักดันเรื่องนี้ต่อเนื่องแต่พี่ๆเขาก็ทำงานเต็มที่นะครับแต่เนี้ยต้องขอขอบคุณพี่พี่ๆอสสทุกคนเลยที่เคหะคลองเก้านะครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับและนี่คือความพร้อมของชุมชนเคหะคลองเก้ามาทางซ้ายมือผมบ้างจากไหนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ อยู่หมู่บ้านเอื้อสุขหนึ่งนะคะชุมชนเอื้อสุขหนึ่งค่ะ เราเพิ่งเป็นไปสมัครอสสมายังไม่ได้ไอ้นี่นะคะ แต่เราก็รณรงค์เรื่องบุหรี่ไฟฟ้าเหมือนกันค่ะ กับเยาวชนกระจายข่าวให้เยาวชนเรารับรู้ค่ะ เรื่องพิษภัยของบุหรี่ไฟฟ้าค่ะ
โอ้โหท่านผู้ชมครับนี่คืออสสหน้าใหม่นะครับแต่ว่าเขาได้ทำงานในเรื่องของต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้ามาตั้งแต่ก่อนเป็นอสสนะ
ใช่ค่ะ
ครับท่านผู้ชมครับและเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของทางชุมชนนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมลงนามใน เอ็ม โอ ยู ครับทางขวามือผมครับ
ค่ะ อ่า ลำละนานาลาภค่ะ หมู่ สิบห้า พัฒนาค่ะ
ครับซ้ายมือผมครับ
บนวรรณสุดค่ะ ชุมชนพร้อมพัฒนาค่ะ
อ่าวันนี้พร้อมพัฒนาเนี่ยเราลุยเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไปเยอะแค่ไหนแล้วตอนนี้
ก็เกือบครึ่งแล้วค่ะ ไปได้เยอะละ
ครับ
ค่ะ ก็พร้อมจะพร้อมกับสนมิตรใหม่ค่ะ เดินเรื่องก็ครึ่งแล้วค่ะ
เรียกได้ว่าตอนนี้เราจับมือกับสนนิมิตใหม่
แต่ จ้ะกับชุมชน
ชุมชน
จ้ะ
ลุยบุหรี่ไฟฟ้าในชุมชน
จ้ะ
ครับอ่าตอนนี้มาทางนี้บ้าง
ส่วนมากจะแนะนำกับเด็กเล็ก ๆ แล้วก็วัยรุ่น เพราะว่าตอนเนี้ยวัยรุ่นน่ะกำลัง ส่วนมากที่บ้านอะจะเป็นศูนย์กลางของวัยรุ่น เอ่อ มีเรื่องอะไรปรึกษาอะไรจะมาที่บ้านกันค่ะ แล้วตอนนี้ก็รณรงค์ ตอนนี้อยากได้ส่วนมาก เอกสารหรืออะไรตอนเนี้ยเราไม่มีคู่มืออะไรเลย อยาก เพราะว่าจะ search ในเน็ตเอา แล้วก็ปริ้นให้เด็ก ๆ ค่ะ ส่วนมาก
โอ้โห
ที่ จริง
เรียกได้ว่าตอนนี้ลุยไปเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
ก็ ก็ ก็ได้อยู่อะค่ะ
นี่แหละครับท่านผู้ชมครับชุมชนนี้เห็นไหมครับวัยรุ่นเยอะ
ค่ะ
แล้วก็เป็น
ศูนย์กลางที่บ้าน
ศูนย์กลางของวัยรุ่นด้วยเห็นไหมครับเขาลุยแล้วในเรื่องของบุหรี่ไฟฟ้าครับครับและเดี๋ยวเรามาฟังเสียงของความพร้อมอีกสองชุมชนครับจากไหนครับ
อ่าศรีบูรพาบ้านเบญชโดครับ
จากชุมชนเอ่อชุมชนทุ่งรวงทองพัฒนาเบญชโดค่ะ
อ่าตอนนี้ทุ่งรวงทองตอนนี้พร้อมไหมที่จะลุยกับบุหรี่ไฟฟ้า
พร้อมค่ะ
ทำอะไรไปบ้างแล้วครับตอนนี้
เออก็แนะนำพวกเยาวชนแล้วก็เพื่อนที่เห็นเขาสูบบุหรี่ไฟฟ้าบอกว่าให้เลิกเสีย แล้วก็บุหรี่ธรรมดาด้วย เลิกได้ก็ให้เลิกเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่บุหรี่ไฟฟ้านี่จะเน้นเลยบอกว่ามันเป็นอันตรายกับร่างกายเรา
แม่ มา
มันจะทำให้ปอดเราอะพัง
แม่เรียกว่าจัดเต็มเลยนะ
ค่ะ จัดเต็มเลยค่ะ เพราะว่าพอเห็นเขาดุเขาสูบอย่างนี้ค่ะก็บอกว่าเลิกนะ เพราะว่ามันอันตรายกับเรามาก เกี่ยวกับปอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่ะมาทางนี้บ้าง
ครับทางนี้ก็พร้อมเหมือนกันครับ ก็เราก็มีการลงพื้นที่ให้ข้อมูลกับคนในชุมชน แล้วก็ประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโทษของบุหรี่ไฟฟ้าว่า ตามกฎหมายมีโทษแบบไหนบ้างครับ
ครับ ครับท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน่วยงานนะครับที่วันนี้ได้มาร่วมลงนาม เอ็ม โอ ยู ต้านภัยบุหรี่ไฟฟ้ากับเรานะครับจากสกรคลองสามวาสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์ครับพร้อมไหมครับที่จะพาลูกๆนักเรียนของเราเนี่ยลุยต้านบุหรี่ไฟฟ้า
ครับพร้อมครับก็คืออันดับแรกนะครับสกรเขตประจำเขตคลองสามวาเราเนี่ยครับได้รับ การอบรมนะครับเกี่ยวกับเรื่องการต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้านะครับ หนึ่งแหละบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ย จะมีผลเสียต่อสุขภาพอย่างร้ายแรงที่สุดหนึ่งอันดับหนึ่งก็คือเรื่องปอด นะครับ จะทำให้สูญเสีย นะครับความสามารถ เรื่องการหายใจสองนะครับเกี่ยวกับเรื่องสมองนะครับบุหรี่ไฟฟ้านี่คือจะมีภัยร้ายแรงกับปอดกับสมองนะครับเพราะว่าทางสกรเขตคลองสามวาเราเนี่ยก็ได้รณรงค์ต่อต้านเกี่ยวเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่มวนด้วย นะครับก็คือจะมี เกี่ยวกับเรื่องรณรงค์โรงเรียนสีขาวนะครับอันนี้เราก็รณรงค์ต่ออ่าต่อต้านบุหรี่ไฟฟ้าเป็นประจำอยู่แล้วครับผม ก็ ยังไงท่านพิธีกร ก็เดี๋ยวจะให้ความรู้ความแนะนำต่อๆไปใช่ไหมครับเพราะว่าวันนี้เรามาทำเกี่ยวกับเรื่อง เอ็ม โอ ยู นะครับเกี่ยวกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับผม
รับประกันเลยนะครับว่าน้องๆนักเรียนสกรเขตคลองสามวาปลอดบุหรี่ไฟฟ้าแน่นอนครับ
ดิฉันนางเบญจพรเมืองอิน ประธานอสสศูนย์หกสี่คลองสามวา ขอกล่าววัตถุประสงค์ การจัดงานในวันนี้ เนื่องด้วยขณะนี้บุหรี่ไฟฟ้าได้แพร่ระบาดเข้ามายังชุมชนในเขตคลองสามวา ค่อนข้างมากทางอสสศูนย์หกสี่คลองสามวา จึงได้มีมติร่วมกัน ควรมีนโยบายขับเคลื่อนป้องกันแก้ไข ปัญหาเด็กและเยาวชนในเขตพื้นที่ชุมชนคลองเก้า ให้ปลอดบุหรี่ไฟฟ้าและยาเสพติด โดยควรบูรณาการ ร่วมกันในชุมชนเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวอย่างเร่งด่วน และเมื่อพบปัญหาจะต้องรีบรายงาน และส่งผล มายังศูนย์บริการสาธารณะหกสี่ ดำเนินการแก้ไขปัญหาดังกล่าวเพื่อให้ บรรลุวัตถุประสงค์อย่างเป็นรูปธรรม
ก็เราก็ทราบนะคะว่าสารที่อยู่ในบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันไม่ใช่เป็นเอ่อเหมือนบุหรี่เอ่อที่เอ่อที่เมื่อก่อนเนาะเอ่อก็จะมีการสูบกันนะคะเมื่อก่อนสมัยกันก่อนที่จำได้ในรุ่นเราก็จะมีบุหรี่พระจันทร์สายฝนกรองทิพย์อะไรพวกนี้นะคะอันนั้นก็มันเอ่อมาจากบริษัทมาจากโรงงานยาสูบนะคะอันนั้นมันก็เป็นเรื่องของแบบบุหรี่ที่แบบว่าเออมันก็มีผลต่อสุขภาพเราอยู่นะคะแต่บุหรี่ไฟฟ้านี่มันมีผลอย่างยิ่งมากเลยเพราะว่า ส่วนประกอบของบุหรี่ไฟฟ้าณปัจจุบันเนี่ยมันมีสารสารพัดเลยนะคะที่มันทำอันตรายนะคะในฉับพลันเลยนะคะบางบางคนใช้ได้ไม่เท่าไหร่นะคะก็มีผลแล้วนะคะแล้วก็โดยเฉพาะกับเยาวชนเรานะคะซึ่งตอนนี้ก็ ฮิตกันมากเลยในการในการใช้บุหรี่ไฟฟ้านะคะอันนี้เนาะแล้วก็ที่ผ่านๆมาเราก็เจอนะคะโรคที่เกิดจากเด็กโดยเฉพาะโรคปอดนะคะบางคนใช้จนปอดหายไปเลยนะคะเด็กนะ
วันตรุษหยุดการหยุดงานสังคมชาวบ้านสิครานคลึกครื้นเรื่องสงกรานต์กันพอขวัญชื่นชื่นฉลองวันคืนจนคืนเพลงคลานดอกเอ๋ยเมื่อเขือแม่ตัวเนื้อมันเต้นเชิญน้องมาเล่นสงกรานต์
ฟังพี่นี่ชวนพี่เชิญขวัญเอ้ยมันเปิ่นสะเทินท้อถอยชีวิตชีวาเรานะน้อยๆรำแล้วก็พลอยลอยควางกลางลานดอกเอ้ยฟักทองรักจะร้องรำเต้นประสาเราเล่นสงกรานต์ มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป มาสิถ้าต้องการสำเริงสำราญกันเป็นคู่คู่ไป
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้า โทนโทนทั้งโยกทั้งโยนเย้ายวนยั่วใจ
รำคู่อยู่เคียงไกลกันและสายสวงมันสั่นมันซึมเสียวเสียวงามแท้รำไทยเลื่อยไหลลดเลี้ยวเราร้อยก่อนเกลียวเกลียวพลิ้วปลิวลมดอกเอ๋ยชะบาเหมือนนางฟ้ามาไกลมาเย้ายวนให้หลงชม
อ๋อ นางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
อ๋อนางฟ้าน่าชื่นชมสวยจริงสวยสมงามตรงผมสบาย
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยก
วันนี้ก็เป็นวันดีสลีปีใหม่ ปีใหม่ ปีเก่าก็ข้ามไปแล้ว ปีแม่แก้ว ก็มาหอดมาเติง สู่เจ้าทั้งหลายที่มาวันนี้ ก็ขออวยพรให้สู่เจ้าทั้งหลาย มีสุขภาพแข็งแรงจะย่างกายไปตั้งใดตั้งเหนือตั้งใต้ก็ขอให้โชคดีมีชัยนะเจ้า
ค่ะสวัสดีค่ะ ชุมชนเคหะคลองเก้าค่ะ เมื่อนี้เป็นกิจกรรมผู้สูงอายุรดน้ำดำหัวค่ะ ขอให้ผู้สูงอายุทุกๆคนมีแต่ความสุขความเจริญตลอดไปเด้อค่ะ
สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะสงกรานต์ปีนี้ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ทำอะไรทำมาหากินให้ก้าวหน้า แล้วก็ปีใหม่ไทยนี้ก็ให้ พ่อแม่พี่น้องแข็งแรงสุขภาพแข็งแรงกันทุกคนนะคะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ